รู้หรือไม่มือถือรุ่นไหนเร็วแรงที่สุดใช้เล่นเกมดีที่สุด อัปเดตณสิงหาคม สองพันยี่สิบห้า คลิปนี้ Presented by ร้าน AOB Mobile ถ้าเรื่องมือถือให้เราดูแล ก็เป็นประจำนะผมถ้ามีมือถือระดับตัวท็อปมือถือเรือธงรุ่นไหนออกมาใหม่ๆนะจะนำมือถือเรือธงเหล่านั้นนะมาทดสอบประสิทธิภาพนะผมทดสอบ ซี พี ยู ความแรงความลื่นประสิทธิภาพของเครื่องนะผมและอัปเดตสิ้นเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า นี้นะผมผลการจัดอันดับมือถือสุดแรงนะผมก็ออกมาเรียบร้อยนะผมซึ่งเราจะนำมาเล่ากัน สิบ อันดับนะผมแต่ก่อนจะไปดูว่าอันดับที่หนึ่งมือถือสุดแรงนะผมคือรุ่นอะไรเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากอันดับ สิบ กันก่อนนะครับอันดับ สิบ Oppo Find เอ็กซ์ แปด Ultra ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Elite รุ่นที่นำมาทดสอบนะครับผม แรม สิบหก กิกะไบต์ ความจำ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ได้คะแนนไปทั้งสิ้น สองล้านหกแสนหกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปด คะแนนอันดับ เก้า Redmi เค แปดสิบ Ultra ชิปเซ็ต Dimensity เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ Plus รุ่น แรม สิบหก กิกะไบต์ ความจำ หนึ่ง เทราไบต์ ได้คะแนน สองล้านหกแสนหกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก คะแนน อันดับ แปด iQOO สิบสาม ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Elite รุ่น แรม สิบหก กิกะไบต์ ความจำ หนึ่ง เทราไบต์ ได้คะแนนไปทั้งสิ้น สองล้านหกแสนแปดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสิบเอ็ด คะแนน อันดับ เจ็ด OnePlus สิบสาม ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Elite รุ่น แรม ยี่สิบสี่ กิกะไบต์ ความจำ หนึ่ง เทราไบต์ ได้คะแนนไปทั้งสิ้น สองล้านเจ็ดแสนหกพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า คะแนน อันดับ หก OnePlus เอท ห้า Pro ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Elite รุ่น แรม สิบหก กิกะไบต์ ความจำ หนึ่ง เทราไบต์ ได้คะแนนไปทั้งสิ้น สองล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบสี่ คะแนน อันดับ ห้า Honor จี ที Pro ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Elite Overclock รุ่น แรม สิบสอง กิกะไบต์ ความจำ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ได้คะแนนไปทั้งสิ้น สองล้านแปดแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก คะแนน อันดับ สี่ vivo วี สองร้อย เอส ชิปเซ็ต Dimensity เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ Plus รุ่น แรม สิบหก กิกะไบต์ ความจำ หนึ่ง เทราไบต์ ได้คะแนนไป สองล้านแปดแสนหกหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนน อันดับ สาม iQOO Neo สิบ Pro Plus ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Elite รุ่น แรม สิบหก กิกะไบต์ ความจำ หนึ่ง เทราไบต์ ได้คะแนน สองล้านแปดแสนแปดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับ สอง vivo เอ็กซ์ สองร้อย Ultra ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Elite รุ่น แรม สิบหก กิกะไบต์ ความจำ หนึ่ง เทราไบต์ ได้คะแนนไป สองล้านแปดแสนเก้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า คะแนน และอันดับหนึ่งมือถือสุดแรงณสิ้นเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ Red Magic สิบ เอส Pro Plus ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Elite Leading Version หรือรุ่น Overclock นะครับผม รุ่น แรม สิบหก จิกะไบต์ ความจำ ห้าร้อยสิบสอง จิกะไบต์ ได้คะแนนไปทั้งสิ้น สองล้านเก้าแสนสี่หมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด คะแนน เรียกได้ว่า Red Magic สิบ เอส Pro Plus นะผม ทำคะแนนเกือบจะทะลุ สาม ล้านคะแนนเข้าไปแล้วนะผม สองล้านเก้าแสนกว่าคะแนน หืม เรียกได้ว่าโหดจริงๆนะ แล้วก็รุ่นนี้นะ ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Elite Leading Version นะผม แล้วเป็นรุ่น Overclock ที่ทำมาได้ลงตัวนะผมแรงสุดๆนะ และตอนนี้ Red Magic สิบ เอส Pro Plus นะผมก็ครองแชมป์มือถือสุดแรงมา สาม เดือนซ้อนเข้าไปแล้วนะผม ยังไม่มีมือถือรุ่นไหนมาโค่นแชมป์ได้นะผม ยาวเลยนะ สาม เดือน ก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะผมว่าจะมีมือถือรุ่นไหนที่เป็นมือถือแรงๆตัวท็อปออกมาหลังจากนี้นะผม ตอนนี้ก็เป็นการแบบแย่งชิงนะอันดับหนึ่งนะผมแล้วระหว่างชิปเซ็ต Snapdragon แปด Elite Leading Version นะผมกับ Dimensity เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ Plus นะผม สองชิปนี้แหละที่เป็นชิปตัวท็อปสุดแรงนะผมทำคะแนนไล่บี้กันมานะผม แต่ตอนนี้ต้องยกให้ Red Magic สิบ เอส Pro Plus นะผม โดยชิปเซ็ต Snapdragon แปด Elite Leading Version หรือว่าตัว Overclock นะผมเป็นมือถือสุดแรง ณสิ้นเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า นะผม ซึ่งขณะที่ผมรายงานนี้ก็เป็นเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบห้า นะผม และถ้ามีข่าวสารอะไรอื่นๆเพิ่มเติมนะผม มีผลอื่นๆเพิ่มเติมผมก็จะนำมาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกันอีกครั้งนะผม และถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ